ขอบคุณศูนย์หนังสือจุฬานะฮะที่ให้เกียรติมาในวันนี้ วันนี้ผมมีคนเก่งอยู่บนเวที 4 ท่านนะครับ แล้วก็คนเก่งทั้ง 4 ท่านเนี่ย มี 1 คนนะที่เป็นต้นแบบของเขา เป็นต้นแบบของการหาเงินบนอินเทอร์เน็ต โลกออนไลน์เนี่ยเราพูดถึงการหาสตางค์บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาเยอะมาก นะครับ วันนี้เรามีต้นแบบ ซึ่งต้นแบบของเราเนี่ยเป็นคนที่หาเงินได้จริงๆจากอินเทอร์เน็ตนะครับ วันนี้ท่านมาในวันนี้เนี่ย บางท่านเนี่ยก็อาจจะสงสัยเอ๊ะหนังสือทำไมยังไม่มานะฮะแต่ว่านั่นมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เพราะว่ายังไงท่านได้อ่านแน่ๆนะครับ อีกไม่กี่วันก็ได้อ่านแล้ว แต่สิ่งสำคัญคือวันนี้เนี่ย คนเก่ง ที่หาเงินได้จริงๆอยู่บนโลกออนไลน์นะครับเขานั่งอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเราคุยกันแล้ว แล้วท่านมีข้อสงสัยอยากถามเนี่ย ผมอยากให้ท่านถามวันนี้นะฮะ เพราะว่าอาจจะไม่มีโอกาสที่ทั้งสี่ท่านจะมารวมอยู่บนเวทีแบบนี้นะครับ ไม่งั้นท่านต้องไปรออ่านจากหนังสือ หรือไม่ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ thaiseoboard แล้วก็ท่านก็จะไป เป็นสมาชิกกันที่นั่นนะครับ การที่เรามารวมกันวันนี้เนี่ยมันมีต้นเหตุนะฮะ จากตรงที่มีสื่อนักสื่อสารมวลชนคนหนึ่ง นะครับ อยู่ในวงการนี้มาก็10 กว่าปี มองเห็นว่ามีประวัติของคนต้นแบบที่อยากจะนำมาถ่ายทอด แล้วเขาก็พยายามที่จะถ่ายทอดออกมาให้พวกท่านทุกๆคนเนี่ยและทั้งที่อยู่ที่นี่และ คนที่อ่านหนังสือทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้สัมผัสนะครับ คนนั้นก็คือคุณชีพธรรมคำวิเศษ ซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการวิทยุคู่กับผมเนี่ยมานับ10 กว่าปีนะครับ แล้วก็เขามีความตั้งใจเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา ซึ่งผมเองเนี่ยต้องไปถามและเขาตอบให้คุณผู้ฟังให้คุณผู้ชมท่านผู้เกียรติทุกท่านเนี่ยได้ทราบถึงที่มาที่ไปว่าทำไมเขาต้องเอาประวัติของคนต้นเรื่องอันเนี้ยมาทำเป็นหนังสือ แล้วเขาคาดหวังอะไรจากการเขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ คุณชีพธรรมคำวิเศษครับ
ครับขอบคุณคุณบรรทับ ยกมือขึ้นโอ้โหเยอะมากเลยครับขอบคุณความ ตั้งใจอยู่อย่างหนึ่งนะฮะคือ ด้วยความเป็นคนไทยแบบไทยๆจริงๆนะคุณบัณฑิต
อืม
หลังจากที่อยู่ในวงการสื่อสารมวลชนมา 14 ปี เราได้อ่านข่าวเราได้ติดตามบุคคลสำคัญที่ประสบความสำเร็จบนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ครับ
มาพอสมควรที่เป็นโอเคอาจจะเป็นคนก่อตั้ง Google นะฮะคนก่อตั้ง Yahoo คนก่อตั้ง Amazon.com นะฮะ มันเป็นธุรกิจระดับโลกนะฮะ แต่ วันหนึ่งเนี่ยหลังจากที่ผมรู้จักคุณโซบักท้งหรือว่าคุณนนท์นะชื่อจริงคุณธนพลทรัพย์สมบูรณ์นะฮะ เป็นคนที่ท่านเป็นคนที่ ผมถือว่านะ
ครับ
เป็นคนที่ประสบความสำเร็จบนอินเทอร์เน็ตมากที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทย
อืม
คนในโลกของคนที่ประสบความบนอินเทอร์เน็ต ในเมืองไทยก็จะมีคุณปรเมศวร์ มินสิริใช่ไหม
ครับ
ที่ขายสนุก .com นะเขาก็ติดลมบนไปแล้วนะ อาจจะเป็นคนเดียวที่มีคนพูดถึงเยอะ
อืม
นะ หลังจากนั้นทรัพยากรบุคคลก็อาจจะแหมจะไปมีคุณปรเมศวร์คนเดียวนะฮะ คุณโซบักท้งเนี่ยผมรู้จักเขามาประมาณปี4 ปีเข้าปีที่4นะครับ แล้วก็ คือรู้ว่า เป็นคนที่เก่งสามารถหาเงินได้บนอินเทอร์เน็ตในหลากหลายรูปแบบ แต่สิ่งที่สำคัญของคุณนนท์หรือคุณโซบักท้งเนี่ยก็คือว่า ในเมื่อเขาสามารถจะหาเงินบนอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยนะครับ แล้ว คือหาเงินบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือไปเอาเงินจากฝรั่งมา
อืม
นะคุณอาทิตย์ คือเอาเงินดอลลาร์เข้าประเทศไทย ผมมองว่า คนคนนี้เก่งระดับโลกนี่อย่าหาว่าเฉลี่ยหรือว่าชมมันเกินไปนะ
อ่า
ถือว่าเก่งระดับโลกเพราะอะไรเก่งระดับโลกเพราะว่าต้องไปสู้กับฝรั่ง
อืม
ในเมื่ออินเทอร์เน็ตมันเป็นโลกของการเปิดไง ทุกคนใครเข้าไปก็ได้ แต่เมื่อเขาสามารถหาเงินเข้ามา ในประเทศไทยได้เนี่ย พอหาเงินเข้ามาในประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับที่สำคัญเนี่ยคือว่าหนึ่ง นี่ผมเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจนะคือเก่งเก่งเก่งละ อันที่สองคือ มีจิตที่แบ่งปัน คือไม่ได้รวยคนเดียวอ่ะ
อืม
ยังเอาไอ้ความมั่งคั่งเหล่านั้นน่ะที่เรียกว่า wealth เนี่ยนะ wealth หรือว่าความมั่งคั่งเนี่ย มาแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ผมว่า อยากให้โซบักท้งเนี่ยอยากให้หนังสือเล่มเนี่ยเป็นต้นแบบของคนไทยคนหนึ่ง ที่เป็นคนเก่งระดับโลกฟังแล้วมันดูจะดูเวอร์ไปแต่มันเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจจริงๆนะ สอง อยากให้หนังสือเล่มเนี่ย เป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่เริ่มต้นจากศูนย์ เริ่มต้นจากศูนย์เริ่มจากธุรกิจเล็กๆในห้องแถว ต่อสู้ฝ่าฟันมานะครับและกว่าจะมาถึงวันนี้ แล้วก็อยากให้หนังสือเล่มนี้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่กำลังจะเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตหรือว่ามีธุรกิจว่า ถ้าเกิดเขามุ่งมั่นนะฮะหรือว่า เขาสามารถ มีความอดทนเนี่ยโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นโลกที่สามารถที่จะสามารถ สร้างธุรกิจได้อันนี้เป็นแรงบันดาลใจของผมนะฮะเบื้องต้นครับ
ครับ ตลอด10 กว่าปีที่ผ่าน คุณชีพธรรมกับผมเนี่ยผ่านการสัมภาษณ์ได้ไปสัมภาษณ์นะฮะบุคคลที่มีความสำคัญในการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของอีคอมเมิร์ซเรื่องธุรกิจบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมากมาย นะครับ แต่โซบักท้งเนี่ย เป็นคนรุ่นใหม่ นะครับแล้วก็มีสมาชิกอยู่ในเว็บไซต์ thaiseoboard เนี่ยจำนวน
60,000
60,000 คน นะครับแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งฮะคุณชีพธรรมได้เล่าผมฟังว่า คุณโซบักท้งเนี่ย เขา ได้จัดเหมือนกับเป็นลักษณะของถามตอบเฉพาะกลุ่ม
ครับ
คือรับสมัครสมาชิกให้เข้ามาถามคำถามเกี่ยวข้องกับ marketing ออนไลน์เกี่ยวข้องกับ งานด้านนี้เนี่ยแล้วก็เปิดเฉพาะนะฮะแล้วก็มีคนมาสมัครในวันเดียวนะ ได้ค่าสมาชิกเขาเรียกค่าลงทะเบียนใช่ไหมฮะ
3 วันได้มาล้านหนึ่งต้องให้คุณโซวบักท้งเล่านะ
3 วัน ได้มาล้านหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้คุณโซบักท้งเล่าให้ฟังนะฮะมันเป็นมายังไงครับตรงนี้ เรื่องที่ว่า3วันนี้ได้มาล้านหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากอะไร
โอเคครับ
ก่อนไปล้านหนึ่งผมขอเติมอีกนิดได้ไหมคุณคิด อยากให้เติมว่าทำไม เขาแทนที่เขาจะเก็บความรู้ไว้ที่ตัวเองนะ ถึงมาแชร์ชาวบ้าน
ครับ ถ้าถามว่าทำไมถึงแชร์ครับ คือตัวผมเองผมมองว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นโลกที่กว้างกว้างใหญ่ไพศาลนะครับคือมันเหมือนมัน unlimited นะครับคือผมไม่มองว่าไอ้การที่ผมมาแบ่งปันความรู้เนี่ยมันเป็นการแบบว่ามาแย่งรายได้อะไรจากผมคือมันเป็นขุมทรัพย์มันเหมือนมันเป็นกองเหมือนเป็นทะเลอย่างนั้นนะครับแล้วผมจะแจกขันแจกกะละมังให้เพื่อนๆเนี่ยมันตักเท่าไหร่มันก็ตักไม่หมด นะครับจริงพี่ชีพทำก็พูดผิดไปนิดนึงอย่างที่ผมบอกผมเองผมไม่ได้มองว่าผมเป็นคนเก่งระดับโลกนะครับ
ไอ้แต่ผมมองเอง
ไม่จริงๆ
คุณไม่เป็นไรผมมองเองคุณจะเป็นไงก็ช่างแต่ว่าในมุมมองของผม
คือจริงๆเนี่ยในการหารายได้บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่แบบว่าถ้าผมเห็นว่ามันมีคู่แข่งแล้วคู่แข่งมันเก่งด้วยอย่างเป็นฝรั่งเนี่ย ผมจะขี้ขลาดผมจะหลบทันทีเลยผมก็ไม่คิดจะไปแข่งกับเขาเพราะผมมองว่าทะเลมันกว้างใหญ่อะพี่ถ้าในเมื่อสิ่งนี้เขาทำไปแล้วเนี่ยทำไมผมต้องไปทำซ้ำกับเขาด้วยผมก็ทำอย่างอื่นดิ ใช่ไหมครับสินค้าบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยผมมันมากมายมหาศาลวิธีการหาเงินโมเดลรายได้มันก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยผมก็เลยไม่มองว่ามันเป็นการแข่งขันกัน นะครับ
แล้วตอนที่บอกว่า3วันได้เงินล้านหนึ่งเนี่ย
ครับ
ทำอะไร
ตอนนั้นเหมือน
แล้วทำไมเขาถึงยอมที่จะจ่ายเงินแบบทันทีอย่างรวดเร็วเลยนะแล้วได้เงินมาเยอะขนาดนั้น
ครับ ที่จริงตอนนั้นเหมือนกับว่าผมทำเว็บไซต์ตัว thaiseoboard เนี่ยมานานพอสมควรแล้วได้เป็นปีแล้วครับ
อืม ครับ ฮะ
ก็ในระหว่างนั้นก็มีผลงานพิสูจน์นะครับมีจัดสัมมนาทำเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยซึ่งคนที่เขามาเรียนเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะได้ผลจริงนะครับหลังจากเรียนจบปุ๊บเขาลองทดลองทำวิธีที่ผมสอนไป
อืม อืม
นะครับปรากฏเขาก็เขามีรายได้ลาออกจากงานได้ซื้อรถได้แต่งงานได้อะไรกัน
โอ้
นะครับพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยผมมาเปิดเว็บไซต์เนี่ยคนก็เหมือนกับแบบอยากจะเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้ผมก็นึกสนุกจริงๆผมเองก็ ไม่ได้อยากจะได้เงินอะไรครับตอนนั้นคือแบบว่าอยากจะทดลองโมเดลการหารายได้จากการเป็น membership site
ลองดูว่าจะรักกันจริงไหม
คือทำ ใช่ประมาณว่าอยากรู้พอดีผมเห็นของฝรั่งเขาทำ
ใช่ไหม ครับ
นะครับเขาทำทีเขาเยอะกว่าผมเยอะเขาเปิดวันเดียวได้1
ครับ
ล้านเหรียญ
อ๋อ
อะไรเงี้ยครับผมเห็นเขาทำไอ้ฝรั่งทำให้เราทำได้ไหมอะไรเงี้ยก็ลองดูครับ
อ่าอ่าอ่า ลองดูตอนนั้นเก็บตังค์เท่าไหร่ครับ
ก็ทำสนุกสนุก เก็บเดือนเก็บเป็นเดือนนะครับรายเดือนเดือนละ1,800
เก็บเป็นเดือน
บาทนะครับถ้าจำไม่ผิด
โหแล้ว3 วันก็มีคนสมัครเข้ามา
ครับ ครับ
อืมคุณรู้ไหมว่าคุณเนี่ยเป็นคนเปลี่ยนแปลงชีวิตคนใน
เยอะ
สมาชิก thaiseoboard ในหลายคนเลยนะ
เรียกว่าเป็นแค่จุดจุดหนึ่งดีกว่าครับคือจริงๆท้ายสุดเนี่ยเขาประสบความสำเร็จคงต้องยกให้ที่ตัวเขามากกว่าว่าเขาลงมือทำ
บรรดาแฟนคลับที่มาเมื่อกี้เห็นยกกันหลายคนมีใครที่คิดว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงไหมหลังจากที่มาติดตามคุณโซวบักท้งในไทย
ครับ
SEO Board เนี่ย มีไหมฮะถ้ามีช่วยยกมือหน่อยครับ โอ้โห2คน เปลี่ยนแปลงแล้วที่เป็นแฟนคลับที่ยังไม่เปลี่ยนนี่นะกำลังจะเปลี่ยนแล้วนะฮะ นะฮะ อันนี้แสดงว่า มีแฟนคลับที่เขาเชื่อมั่นโซวบักท้งเนี่ยเยอะมาก นะครับซึ่ง ยอมที่จะ จ่ายสตางค์
ครับ
เพื่อที่จะได้คุยกันแบบใกล้ชิดใช่ไหมฮะ
ครับผม
ตอบกันปัญหาเขาเรียกว่าเกือบจะเป็นตัวต่อตัวเลยมั้ง
ก็
ตอนนั้น
ครับครับ
นะฮะ คุณโซวบักท้งเล่าประวัตินิดหนึ่งบางท่านเนี่ยยังไม่รู้ว่าเรียนจบอะไรมาทำไมถึงได้ทำเรื่องนี้ได้เก่งนักนะครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ จริงๆถ้าโดยพื้นฐานเนี่ยผมเป็นวิศวะนะครับเรียนจบวิศวะที่จุฬา
ครับ
นะครับพอดีก็เรียนจบในช่วงปี 40 ช่วงวิกฤต
อ๋อฮะ
ที่ต้มยำกุ้ง
จบมาก็ตกงาน
จบมาก็ประมาณว่าเชิงประมาณนั้นนะครับพอดีว่าผมไปเรียนวิศวะที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ครับ อ๋อฮะ
เพราะสมัยเรียนนี่เกเรมากนะครับได้ไปเรียนวิศวะโลหะการ
ครับ
นะครับพอจบมาเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่
อืม
field ที่เราต้องการแหละ
ครับ
นะครับก็เลยมองว่า ผมมองว่าผมต้องการทำธุรกิจตัวเอง นะครับแล้วก็บ้านไม่ได้ร่ำได้รวยอะไรเลยมองไปที่ธุรกิจที่มันต้นทุนต่ำว่าที่ช่วงนั้นน่ะกระแสของพวกธุรกิจ
อืม ครับ
.com มันแรงมาก
อืม
ผมก็เป็นพวกตามกระแสนั่นแหละ
อืม
นะครับก็เลยตัดสินใจว่าเราจะเอาดีทางด้านนี้
อืม
ด้านธุรกิจออนไลน์
ครับ
นะครับก็เลยไปเรียนปริญญาโทด้านนี้
อืม
นะครับที่ออสเตรเลีย
ด้านอีคอมเมิร์ซ
ด้านอีคอมเมิร์ซ
ที่ออสเตรเลีย
ใช่ครับ
ไปเรียนเลยนะฮะ
ไปเรียนเลยครับ
ถามตรงๆเลยนะไปเรียนเสร็จแล้ว มันมีอะไรเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ทำอยู่ในวันนี้
เอาแบบตรงๆเลยก็
อ่า
ไม่เกี่ยวอะไรเลยครับ
ไม่เกี่ยวเลย อ่านะครับมันเป็นคนละเรื่องกัน
ก็ไม่ใช่ก็เราได้ logic ได้ความคิด
อืม
นะครับเพราะว่าเดิมทีเราเป็นวิศวะแต่พอไปเรียนด้านโน้นพอดีว่าผมมาเป็นรุ่นหนูลองยาเขาเปิดหลักสูตรมาชื่อ e-commerce แต่มาเป็นสูตรประมาณว่าเป็น
ครับ อ๋อ ฮะ
IT ครึ่งหนึ่งเป็น MBA ครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
ผมก็เลยได้เรียนการตลาด
อืม
เรียนการบริหารอะไรพวกนี้เข้ามาก็ได้ตรงนั้นแต่ถ้าถามว่ามาเกี่ยวอะไรกับการทำธุรกิจออนไลน์จริงๆเลยเนี่ยเราได้น้อยมาก
อืมอืม ครับ อืม น้อยมาก
นะครับ
นะครับ แล้ว ตอนที่ทำเนี่ยตอนนี้เนี่ยคิดว่าความรู้ทางเทคนิค กับความรู้ทางธุรกิจ อะไรมันสำคัญกว่ากัน
ผมว่าทางธุรกิจ
ธุรกิจ
นะครับผมให้เรื่องเทคโนโลยีเป็นเรื่องรอง
ถ้าเกิดจะเอาดีทางด้านการทำพวก marketing ออนไลน์นะต้องมีความรู้ทางธุรกิจ
ครับ ใช่ครับ
มาก่อน
มากกว่าคือมันเป็นเหมือนบางทีเหมือนกับ common sense นะครับหรือบางทีเราต้องรู้ว่าความต้องการของคนเนี่ยมันอยู่ที่ไหนถ้าเราจับตรงนั้นได้คือจบเลย รู้ว่าความต้องการของคนเนี่ยมันอยู่ที่ไหนถ้าเราจับตรงนั้นได้คือจบเลย รู้ว่าความต้องการของคนเนี่ยมันอยู่ที่ไหนถ้าเราจับตรงนั้นได้คือจบเลย นะครับ
มันก็แสดงว่าไม่จำเป็นต้องจบอะไรที่เป็นด้านไอทีด้านวิศวกรรมเป็นโปรแกรมเมอร์
มองไม่จำเป็นแล้ว
เป็นแค่ user ธรรมดาผู้ใช้ไอทีธรรมดานี่ก็สามารถจะพัฒนาตัวเองไปสู่การเป็นนักการตลาดออนไลน์ได้
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ